สุขสบายดี สบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้า สำบายดีตอนเช้าๆ ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้กำลังแกงหน่อไม้สดๆ หน่อไม้สดๆ ออกจากกอเลยเด้นี่ หน่อไม้ 1 กิโล เกือบครึ่งหม้อเนาะ เอาปิดฝา ใส่ลงไปแล้วเนาะ ผักขะแยง ผักขะแยงกับบวบ ปิดฝา มื้อนี้ใส่สองเตาไปเลย ทางนอกนึ่งข้าว มื้อนี้เป็นมื้อค่ำจำหัน มื้อสุดท้ายเนาะ ป้าเม้าสิส่วยข้าวก่อนเด้อ มื้อสุดท้ายหยัง สุดท้ายของการค่ำจำหัน เพราะว่าฮับจุป้าเม้า หรือว่าป้าเม้านี่ถืก 5 วัน แล้วก็จบมื้อนี้ เดือนหน้าพู้นแหละพี่น้อง เดือนหน้าจั่งสิมีเนาะ เดือนหน้าก็มีอีก มีอีก เดือนละเทื่อ <coughs> ค่ำจำหันก็เป็นกะ เป็นเวร <laughs> โอ้ย คันเว้าภาษาบ้านๆ เฮาพี่น้อง ผิดพลาดขออภัยเด้อ แบ่งเป็นจุหั้นนะ จุหนึ่ง 5 วัน ป้าเม้าก็ถืก 5 วัน เรียบร้อยกับข้าววันนี้ อาหารบ้านๆ แกงหน่อไม้สดๆ จากกอ แล้วก็มีหมากไม้ แล้วก็มีแมงสาง <laughs> ขั่วแมงสาง <laughs> ขั่วแมงสางของอะไรเด้อ มาเอามาใส่ผ้าเดียวกัน แกงหน่อไม้สดๆ มื้อนี้ แล้วก็มีหมากไม้จานหนึ่ง แล้วก็มีผักสดๆ เนาะ สบายดีอา
พี่น้องทุกคนลงวัด
มื้อนี้ มื้อนี้สิให้อาไลเอาไปก่อน เพราะว่าป้าเม้าสิปิดเฮือน มันสิช้าเนาะ เรียบร้อยละ
ไปก่อนรถบ่เฮ้ย
แม่น เคนก่อนโลด เฮาสิลงนำหลัง ขอบใจเด้ออา ได้บุญนำกัน ให้อาลงไปก่อนเนาะ ป้าเม้าจะปิดเฮือนปิดซานสะก่อน จั่งสิไปนำหลัง มาถึงวัดแล้ว มื้อนี้อากาศดีเนาะ เสียงนกฮ้อง ใบไม้กำลังป่ง ศรัทธาเอื้อยมะนีเนาะ อยู่ทาง USA พาจังหันแกงหน่อไม้สดๆ ผักสดๆ มีผลไม้ ได้ขั่วแมงสาง แมงไม้ อาหารบ้านเฮาเนาะ ขั่วแมงสาง แซ่บพี่น้อง มันหอมได้ยาม แต่ว่าอยู่เมืองนอกก็เพิ่นคือสิกินบ่เป็นดอกเนาะ หรือจั่งใดเนาะ แต่ว่าบ้านเฮานี่ห้วย แซ่บแหละ ซดแกงหน่อไม้แล้วก็กินกับแมงสาง จิหล่อเนาะ คันมี โอ้ย คัก จิหล่อ จินาย อาหารบ้านเฮานี่
ยามนอน
พระเพิ่นกำลังฉันอาหารอยู่ แม่ออกคำ ลงมาทางชมธรรมชาติอยู่รอบๆ วัดนี่เนาะ เสียงนก เสียงนกฮ้องนี่สบายใจ สบายตา เบิ่งก็สบายตามื้อนี้ มื้อนี้อากาศเย็นพอดี พระเพิ่นก็ได้ฉันแล้วเนาะ ขอให้บุญฮักษาเด้อ เอื้อยมณีทาง USA แล้วก็ FC ผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปมาตลอดปลอดภัย ทำการทำงานขอให้ราบรื่น ราบรื่น เจริญรุ่งเรือง สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเด้อ เอื้อยมณี แล้วก็พร้อมกับ FC ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกคน ศาลาก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวสามัคคี
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้องกินข้าวร่วมกัน
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวสามัคคีเด้ออยู่วัด เอาเข้าไปแม่วัน ผมไปข่าวข้างอะไรพอ
เข้าบ้านแม่ยัง
ข้าข่าวใหญ่มื้อนี่ ใช้น้องอ้อย เอ้ยสบายดีนะไม่รู้
แกงหน่อไม้แซ่บบ่
สบายดีพี่น้องเลยลูก สบายดีป้าลูกแน่
แกงหน่อไม้ปลาเมาแซ่บเนาะ
แซ่บบ่แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้สดๆได้อน่ะ
หน่อเมาแกงแต่เช้า
ตื่นมาแต่เช้าก็สองเตาทั้งหนึ่งข้าว
ใช้ไปเอาผัก อันนี้มาแต่ใช้แต่เช้าแต่เจียว
ฮะ เอามาแต่คืนนี่
เอามาแต่ใช้เลย
<laughs> เอามาแต่ของไปแล้ว อันนั้นพระเจ้าเอามา เท่านิ้งเอามา
ยังอันนี้
พักกัน สิไปป้าอีต้นนี่แหละ
มีแต่อาหารบ้านๆรวมกันหลายอย่างบัดนี้พอเต็มโต๊ะ
สิไปป้าอีต้นนี่แหละก็สิ
แซ่บ
ปลาก้อยหอย
ออกไปผุนแล้ว
แกงหน่อไม้แกงปลา ขัวหมู
ตัวนี้แกงเขียดหน่อย
แกงเขียดน้อย
อ๋อมุกเขียดหน่อย
มกบ่อย
ขั วเนื้อโอ้ยหลายอย่าง จนลายตาพี่น้องอาหารหลาย
กินหลายคนก็แซ่บ
เสะมาแล้วจะว่ากินเขาวัด
แซ่บคักและ
ถ้าก็คือยาเขากินยา ยาดำนี่แหละมันก็อุ่นมันซื้อมากินถ้าก็คือ
ขอดก็กินนั่นแล้ว
แต่ดูเห็นข่าวนะ มือก็บ่ได้
ความ
เจ้าอย่ากินหลายเด้อพี่กินเพราะเป็นยาหรือยา
กินพอกินข้าวแซ่บ
กินลายบ่ได้บ่ คนนี้น้อยบ่ใส่สามขวด ลายจังไทย
ก็บ่แล้วสำนะเฮาก็หยุดมันไข้แหละ
ยาดำ กินข้าวน่ะแซ่บ
กินข้าวแซ่บกันนอนยา
นอนก็รับ
เอ้าผู้นี้ก็มานำติแม่ยังบ่มาบ่ลูก
ยังแม่ยัง
แม่ยังบ่ทันมา
นอนก็รับดีแต่ยาน แต่แพ้ไข่ลังอะไรเนาะ
ตองกิน ตองใส่สำลีกินมันก็สะอาดอยู่ติ
อ่ะ
อีหยังอึกกระถึกอยู่บ่
ได้บวงสุด
โอ้ยจะมาบอกข่าวท่าเด้ ป้าล่ะสิกินแกงหน่อไม้ บ่เฮ้ยน้องตี้สิกินแกงหน่อไม้ ป้ามาคือสร้างเห็ดทะบาด กินได้บ่ลูกมันเผ็ดใด มันเผ็ดใดตี้เอ๋ย
เพชรเป็นระยะ
นั่นเด้อปลาหมักมาปั่นเด้อ
เอาเลยเอาเลย
ถ่ายคลิป
<laughs> ผ้าขาวใหญ่แซ่บคัก
ต้องไฟมา ที่จะเข้มๆอยู่
โอ้ยลงมา
ไผเห็ดลูกไผเห็ดอยากเห็ม
เลยกินเข้มนะ
เออกินเข้มเนาะเลยเนาะ
ให้กินบ่คือกันเด้อ
เอาอยากถอยเรื่องเค็มตัวนี้นะ
แม่น
เอาจะเห็ดจ้างมาก่อนก่อนเห็ดกับข้าวเลยนะ
บ่ได้อยากถอยและถอยอันนี้นี่แหละ
เอาถอยจะได้กับเค็มนะ
เอามึงรู้มันว่าเฮาบ่ว่าเข้ม
เอาเห็ดให้กินมือได้ก็ไม่ติดยาว่าบ่แซ่บมือได้
เจ้าเข้มนะคอยแห้งน้ำ
อืม
ว่าบ่ให้กำลังใจลูกไผ่แท้บ่แซ่บ
แซ่บแกงปลาขึ้นกับบ่แซ่บเอาไหนแซ่บสดใจสดใจเอาไหนบ่แซ่บ
แม่ย่าบ่แซ่บบ่เว้าให้หัวหลายปี
ไอ้กินข้าวบ่แซ่บแล้วไข่
อืม
เอาไหนบ่แซ่บ
เรากินข้าวบ่แซ่บ
บ่ทำบายกินข้าวบ่แซ่บ
อืม
เพิ่นบ่สำบายบ่โอ้ของแม่นนั่นแหละ
มาหลายมื้อแล้ว น้ำจุ่มๆอยู่ค่ะ
กินโลดเด้อติบข้าวเฮาน่ะ
เด้อกิน
นี่ละ ไปเอาบ่วงมาป่ะฮะ
เอาลงมาวัดนี่
มาลูก
คันมีคนกินเลยดีใจเบิดแห่งดี
อืม
แม่นความ
คันมีคนกินน่ะ เพราะตั้งใจเอาลงมาอยากให้กินเด้
เอามา เอาหลายๆอันลูก
คันเหลือเมื่อนี่บ่ดีใจและพ่ออยากเทสะข้างทาง
เอาพัก มา
<laughs>
กินบ่แซ่บแล้ว
เทให้หมากินข้างทาง ยังสิได้บุญกว่าหอบเมื่อเฮือนอีกเด้
พื้นเฮาเห็ดบ่เสบ่
สะออกแต่อยู่นอกวัดนี่
ว่าหมู่ก็บ่กิน
ออกวิทย์กำแพงแล้วก็อื้อโลดข้างทางเนอะ ให้หมากิน
อักษะถูกว่าได้เห็ด คือว่าแซ่บอยู่เถอะ
ก็แม่น
มาระเบิด
เออแม่นมา
ก็สิว่าแซ่บ
ละเบิด
ค่อยนำ
มันก็แกงหอยเผ็ดกินได้
เก่งแท้ตี
อืม
โอ้ยว่าตามมักแตงมันนั่นยุบใส่ยุบใส่ยุบสมองจะขายมันยุบใส่ยุบใส่
โอ้
ตากะทีได้หักบ่หายได้
ติเพชรลูกเพชร
ทำตาได้ย่อยลง
อ้าอาอาหักขวักเอาบ่ถอย พี่ขวักเอาบ่ถอยอาอานะ
พรุ่งนี้มาไปชอบ
มันบ่กิน
บ่กินบ่จุ
อันนี้บ่
เอาคลิปนี้ส้มยาวๆแล้วพี่น้องขออวยพร
เอาเข่าให้มันอยู่
ให้ FC ทุกท่านทุกคนเนาะถ่ายคลิป ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงบุญรักษา
มักแกงใหม่ได้มักได้
สุขกายสุขใจพี่น้องอิ่มท้องเนาะ พระสั้นแล้วก็ไม่ออกเขาก็เอามากิน อิ่มท้องอิ่มใสมีเหลือมีแห้งก็ได้บุญแล้วเนาะผู้ให้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
ไข่ก็กินดอก อ่ะมันก็ได้